หลายคนถามพี่ปรามาเลยพี่ปราตับอ่อนนะมันเป็นอีวัที่สําคัญใช่ไหมเพราะฉะนั้นอยากจะได้อาหารอะไรก็ตามที่บำรุงตับอ่อนของเราให้แข็งแรงวันนี้คาตอบอยู่ในคลิปนี้แล้วถ้าใครฟังคลิปนี้จนจบจะได้รับสิ่งนั้นทันทีและอย่าลืมรีบกลับไปทานเพื่อบำรุงตับอ่อนของเรา และที่สำคัญกดถุกใจกดติดตามช่อง y ยูทูปเฮตี f i ิชเพจ a l t h y f i s บายพ่ปราและถ้าสนใจ YouTube เพจคุณคูพิปรายูทูบเบอร์ช่อง YouTube คุณครูพิปรายูทูบเบอร์เรีรามาฟังกันเลยโอ้โหยก้าวอาหารที่บำรุงตับอ่อนนั้นมีอะไรบ้างแน่นอนตับอ่อนเป็นยูม่าหนึ่งที่อยู่ในระบบย่อยอาหารพ่ปราบอกเลยมันทำหน้าที่สร้างน้ำย่อยสร้างอินซูลินแล้วก็ควบคุมระดับน,นตํางๆในเลือดโอ้โหยถ้าเขาทำงานผิดปกติไปไม่อยากบอกเลย อาจเป็นสาเหตุของโรคเบาหวานและตับอักเสบได้ดังนั้นเรามากินอาหารที่บำรุงตับอ่อนกันเถอะแต่ก่อนอื่นพี่ปลายอยากย้ำเลยหน้าที่สำคัญของตับอ่อนมีอยู่สองประการด้วยกันคือประการแรกเป็นอวัยวะที่สร้างน้ำย่อยให้ลำไส้เล็กย่อยอาหารที่เรากินเข้าไปแล้วนำสารอาหารที่ได้จากการย่อยมาเปลี่ยนแปลงเป็นสารอาหารที่เหมาะก,กับการใช้ในส่วนต่างๆของร่างกายประการที่สองคือการสร้างอินซูลินเพื่อใช้ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด คราวนี้เรามาดูเลยว่าโอ้โถ้าเรากินอาหารที่เรียกว่ามากเกินความต้องการเช่นกินอาหารที่น้ําตาลสูงไขมันสูงมากตับอ่อนก็ต้องทํางานนะและอ่านศึกสภาพได้ซึ่งจะเป็นสาเหตุของโรคต่างๆเช่นเบาหวานจากการที่ร่างกายไม่สามารถจัดก,การกับอินซูลินได้หรือโรคตับอักเสบ ดังนั้นเราควรเลือกกินอาหารที่ดีต่อสุขภาพของตับอ่อนมาลองดูกันเลย9อาหารที่พี่ปราบอกน,นั้นมีอะไรบ้างแน่นอนข้อที่1ไขมันดีไขมันดีจะบำรุงตับอ่อนของเราได้มากไขมันดีจากอาหารก็คือพวกกรดไขมันโอเมก้า3ที่ได้จากไข่ไก่ปลาถั่วชนิดต่างๆและน้ำมันจากพืชเช่นน้ำมันมะกอกน้ำมันคาโนลา่ารวมทั้งกรดไขมันอิ่มตัวเช่น น้ำมันจากมาาเมล็ดพืชต่างๆปรางไขมันสูงและกรดไขมันโอเมก้า -6 ที่มีประโยชน์ช่วยบำรุงตับโดยสามารถหาโอเมก้า -6 ได้จากอะโวคาโ,โดน้ำมันพืชแทบทุกชนิดแต่ทั้งนี้ก็ไม่ควรกินไขมันเกินไปละ50กรัมเพื่อให้ร่างกายสามารถใช้พลังงานจากไขมันที่เรากินเข้าไปได้หมดไม่เหลือค้างจนสร้างผลกระทบต่อสุขภาพของเราได้ ข้อที่สองน้ำเปล่าโอ้โหน้ำเปล่าเนี่ยนะบำรุงตับอ่อนแน่นอนน้ำจะเข้าไปช่วยชะล้สารพิษในร่างกายพี่ปลาบอกเลยว่าช่วยให้การทำงานของยุวต่างๆเป็นไป,นปนอย่างราบรื่นขึ้นดังนั้นเราควรดื่มน้ำให้ได้ประมาณ8แก้วต่อวันหรือไม่น้อยกว่า1.5ลิตรต่อวันอ้าสำคัญนะพี่ปลาไม่ได้พูดเล่น 3. ผักตระกูลกะหลำ่ำผักตระกูลกะหลำ่ำมาเลยพี่ปลาใช่เลยผักตระกูลกะหลำ่ำ ผัตกตระกูลกะหล่ำเช่นกะหล่ำปีดอกกะหล่ำบคอกคลี่เป็นแหล่งที่ดีของสารอาหารพี่ป้ายอยากจะบอกเลยว่าไฟเบอร์และในกะหล่ำยังมีกรูโคโซินูเลตซึ่งมีฤทธิ์เป็นสารต้านมะเร็งที่เกิดจากสารเคมีต่างๆแต่ก็ควรจะเลือกรับประทานผักที่ปลอดสารพิษเพื่อที่มั่นใจว่าเราเนี่ยโอ้โหจะไปรับสารเคมีเข้าไปมากมายข้อที่สี่ผลไม้ผลไม้ ผล,ลไม้ 4. ผล,ลไม้โดยเฉพาะผล,ละไม้ตกบุนเบอร์รี่เชอรี่หรือผล,ลไม้ที่มีสารต้านอนุมูลสสาะค่อนข้างสูงจัดเป็นอาหารเพื่อสุขภาพที่ช่วยลดความเสื่อมของเซลล์ในร่างกายหรือจะเลือกกินผลไม้น้ํำตาลต่ำในปริมาณเหมาะสมก็ได้ไม่กระทบกับการหลั่งน้นสริงของร่างกายมากจนผลเสียส่งให้เกิดกบตัรอ่อนข้อที่ห้าโอ้โหแค่สข้อเราก็ยังรู้สึกเลยว่ามันสําคัญมากๆ ข้อที่ห้าเนื้อสัตว์ไม่ติดมันอ่าสำคัญมากๆเนื้อสัตว์ไม่ติดมันแน่นอนโปรตีนเป็นสารอาหารที่ร่างกายจําเป็นต้องได้รับและอาหารโปรตีนสูงก็คือเนื้อสัตว์พี่ปราณเน้นเลยโดยเราควรเลือกกินเนื้อสัตว์ที่ไม่ติดมันและพยายามเลือกกินเนื้อสัตว์ที่ใช้วิธีปรุงสุกด้วยการนึ่ง ต้มหรือยา่างแทนการทอดโอ้โหเพราะเรากินของทอดอมากๆไขมันในร่างกายของเราจะยิ่งสูงขึ้นข้อที่6กระเทียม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 เป็นสมุนไพรที่มีประโยชน์มากๆแล้วเชื่อไหมว่ากระเทียมช่วยบำรุงตับอ่อนของเราได้อย่างดีมากแล้วบำรุงอย่างไรพี่ปามีคำตอบโอแตอย่าลืมถ้าเราจะทานอะไรพี่ปายางย้ำหรือมีสองด้านเราต้องทานในปริมาณที่เหมาะสมไม่ใช่ทานซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆเราต้องทานสารอาหารที่มันเรียกว่า หมุนมุ่ยันกันอะมาฟังเรื่องกระเทียมต่อกระเทียมจากงานวิจัยและการศึกษาพบว,ว่าคนที่ชอบกินกระเทียมมีความเสี่ยงโรคมะเร็งตับอ่อนลดลงถึง54%เพราะกระเทียมมีสารต้านอนุมูลสละค่อนข้างสงูงช่วยป้องกันเซลล์ตับอ่อนถูกทำลายและบำรุงตับอ่อนไปดนวยตัวอีกทั้งที่สำคัญกระเทียมยังช่วยกระตุ้นให้ตับอ่อนสร้างสุลินและลดปริมาณน้ำตาลในเลือด ดังนั้นพยายามกินกระเทียมสดเวลาสองกรีบหรืออย่างน้อยกินกระเทียมจากอาหารได้แต่ละมือ้อเรียกว่าก้ดีเลยข้อที่7ถั่วอุ้ยถั่วถั่วอร่อยมากเลยแต่พี่ปาเนรยำนะถั่วที่เราทานไม่ใช่ถั่วที่โรยเกลือจนเค็มไม่ใช่ถั่วที่ไปเคลือบน้ําตาลเคลือบเนยเคลือบอะไรจนมันหวานแล้วมันจะทําให้เกิดอันตรายนอกจากน้ําตาลในเลือดสูงแล้ว ไขมันในเลือดก,ก็จะสูงด้วยเกิดไขมันพอกตับได้ถ้าเรากินแป้งกับน้ำตาลมากจนเกินไปมาฟังกันเลยค่ะเรื่องถั่วนอกจากโปรโตีนจากเนื้อสัตว์แล้วเรายิงคือโปรโตีนจากพืชยังถั่วต่างๆเช่นถั่วฝักยาวถั่วลันเตาถั่วหวานถั่วแระถั่วเหลืองเต้าหู้เป็นต้นแต่นมอัลมอนด์การดื่มนมอัลมอนด์จะช่วยให้เราได้กรดไขมันที่ดีต่อสุขภาพมากกว่าการดื่มนมวัวทั่วไป และนอกจากนี้ยังได้สารต้านอนุมูลอิสระจากแอมอมนเพิ่มด้วยแต่เลือกชนิดที่น้ำตาลน,น้อยๆเราจะได้ไม่มีภาวะน้ําตาลในเลือดสูงกันนะคะอ่ะที่สําคัญข้อ9โยเกิร์ตโยเกิร์ตหลายคนชอบโยเกิร์ตและบางคนก็ทานโยเกิร์ตเพื่อลดน้ําหนักแต่ที่สําคัญอย่าเป็นโยเกิร์ตที่มีความหวานมากจนเกินไปโยเกิร์ตจากการศึกษาพบว่าร่างกายคนที่รับโยเกิร์ตไขมันต่ําในปริมาณ3าถ้วยต่อวัน หรือถ้าเราทานอยู่อ่าพี่ปาก็บอกเลยว่าถ้าเรามีการทานโยเกิร์ตมันจะเป็นข้อดีเพราะโยเกิร์ตมีแบคทีเรียชนิดดีต่อร่างกายช่วยปรับสมดุลแบคทีเรียในลำไส้ลดความเสี่ยงโรคมะเร็งตับอ่อนและมีส่วนปกป้องระบบการทํางานของลำไส้และตับอ่อนได้อีกทางทั้งนี้การกินเพื่อบำรุงตับอ่อนก็ควรเลิกกินโยเกิร์ตไขมันต่ำนั้นตันน้อยอยังกรีดโยเกิร์ตหรือโยเกิร์ตรสธรรมชาติแบบลว์แฟตจะดีมากๆเลย คราวนี้เรามาดูหรือว่าโอ้โหเรารู้แล้ววา่าอาหารอะไรที่เราควรจะรับประทานเพื่อที่จะบำรุงตับอ่อนของเราแล้วพี่ปลาคะพี่ปลาคะ,ะมันมีอาหารที่เราไม่ควรจะรับประทานไหมหรือหลีกเลี่ยงเพื่อไม่ให้ตับอ่อนของเราต้องทํางานหนักมากเกินไปคําตอบก็คือมีค่ะมีอาหารที่เราควรจะหลีกเลี่ยงเพื่อไม่ให้ตับอ่อนของเราทํางานหนักมากเกินไปมีอะไรบ้างมาฟังกันเลยแน่นอน อาหารที่ควรเลี่ยงนอกจากอาหารที่ควรกินเพื่อบำรุงตับอ่อนแล้วก็ควรหลีกเลี่ยงอาหารที่อาจทำลายตับอ่อนได้ดังนี้ 1. อาหารประเภทอาหารโทษมันไม่ดีเลยทําให้ไขมันพอกตับเราเกิดขึ้นได้ง่ายๆออาหารรสจัดทุกวันจัดเค็มจัดมันจัด 3. อาหารไขมันสูงรวมทั้งเนื้อสัตว์ติดมันและเนย 4. อาหารที่มีน้ําตาลสูงทั้งขนมและเครื่องดื่ม 5. เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิดอันนี้อันตรายอยู่แล้วไม่ควรยกระประทาน หกผลิตภัณฑ์จากนมหากต้องการดื่มนมควรเลือกนมไขมันต่ำหรือไม่มีไขมันนอกจากนี้ก็ควรหลีกเลี่ยงการกินอาหารมื้อใหญ่จะเต็มโอ้โหเพราะว่าการรับประทานอาหารครั้งละมากๆอาจเพิ่มพรราระให้ตับออนของเราทำงานมากเกินไปกินให้พออิ่มแบ่งเป็นมื้อเล็กๆวันละห้าถึงหกมื้อก็พอที่สำคัญพี่ปาราอยากให้เราเนี่ย มีการดูแลร่างกายและตรวจเช็คสุขภาพประจำปีเพื่อที่จะได้รู้ว่าเราขณะนี้สุขภาพของเรามีปัญหาอะไรหรือไม่แชร์ข้อคิดเห็นแชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกันล้วมาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่นกดติดตามกดกระดิ่งช่องยู u ูบพี่ติฟฟิชเพจพี่ติฟฟิชบายพี่ปราเพจคุณครูพี่ปรายูทูบเบอร์และช่อง YouTube คุณครูพี่ปรายูทูบเบอร์เพื่อที่จะได้ไม่พลาดสิ่งดีๆพี่ปราส่งให้ทุกวัน เรามาดูแลสุขภาพด้วยกันเพื่อตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงยุคุณภาพผู้สูงวัยคุณภาพมาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวีิปราชื่อว่ิปรานะคะ